ครับสวัสดีครับผมพอกันนี้แล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมดมื้อนี้วันที่7 มกราคมครับปี67เด้อครับมื้อนี้ก็ สิมาติดตาม พ.เจริญพัฒนา 2024นะครับรถปั่นดินตีดินรถไม้ครับนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังปั่นดินตีดินอยู่ครับตอนนี้ครับ ผู้ใดสิมาติดต่อกับฟ้าวมาครับนี่แหละครับ ตอนนี้ครับ รถไม่เอี่ยมเลยครับนี่แหละครับ330 HP ครับแรงมากครับนี่แหละครับเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังปั้นดินตีดินอยู่พี่แหละครับทางหน้าท่ามพี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ เฮ็ดไปหลายแล้วครับเกือบเครื่องนึงแล้วครับพี่น้องครับใกล้สิเสร็จแน่ปังแล้วครับพี่น้องครับมกราเนี่ยครับกุมภาเนี่ยก็หมดแล้วครับพี่น้องครับก็ เพราะว่าเมษาพฤษภาเนี่ยก็ได้เกี่ยวเข่าครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำหำน้อยอีสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถใหม่ พ.เจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยนะครับ2024ครับนี่แหละครับ ล่าสุดเลยครับคันนี้ครับนี่แหละครับกำลังปั้นดินอยู่เลยคนขับก็คือบ่าวเติ้ลครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิติดต่อกับไปครับเสี่ยแก๊กคือเก่าแล้วครับนายนาครับ นี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันสีแนมบ่เห็นดินจักน้อยครับดินอาจสิบ่เรียบปานใดครับเพราะว่ามันมีน้ำหลายครับ เพราะว่าการปั้นใส่น้ำหลายครับพี่น้องครับน้ำมันหลายโพด ครับนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้าน้ำบ่หลายก็ ขันจ้องน้ำหน่อยอ่ะเดี๋ยวน้ำแห้งก้อนเข่าตายอีกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข่าบ่เกิดอีกครับพี่น้องครับ แต่ตามที่เห็นนี่แหละครับพี่น้องครับเอาน้ำไปหลายก้อนครับ แต่ว่าเฟี้ยงอาจจะฟูจักน้อยครับเฟี้ยงอาจจะบ่เรียบลงไปใต้ดินครับเพราะว่าน้ำมันหลายโพดครับนี่แหละครับ ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับตอนนี้กำลังปั้น ดินตีดินหน้าปังปี67ครับนี่แหละครับ ไอ้ผู้ที่เฮ็ดปี66ผมก็มีครับก็สิได้เกี่ยวมีหน้าเมษานี่แหละครับเมษานี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ครับไปชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวแปลงนี้เสร็จแล้วก็ผมก็เสียมลาพระจากไปก่อนครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำหำน้อยอีสานบ้านแมดแน่ละครับพี่น้องครับ พี่ละครับก็มายืนตากแดดอยู่พี่ละครับหน้าท่ามพี่ละครับ เดี๋ยวเกี่ยวเขาเลยก็จะได้มาลงมาอีกครับพี่น้องครับ มาแลนออกกำลังกายเหงื่อออกก่อนครับพี่น้องครับ ก็สิมานำรถเกี่ยวเขาอีกนะครับพี่น้องครับตามเคยครับ นี่แหละครับ ครับชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิไปติดต่อก็ไปครับไปจ้างไปซื้อก็ไปครับผู้ใดมีเงินครับผู้ใดรวยก็ไปซื้อเอาครับ นี่แหละครับ รถตีดินปั้นดิน พ.เจริญพัฒนาบายเฮียตุ้ย2024ครับนี่แหละครับ คันนี้แหละครับพี่น้องครับ กำลังไทยพี่น้องเบิ้งอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับแปลงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับก้อนคำอิสานแมดกับสีอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลิงก์ให้ก้อนคำอิสานแมดอยู่เด้อครับพี่น้องครับ กับบ่มีหยังให้เบิ่งครับมีแต่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม